เฉินหลงจากสตันแมนสู่นักแสดงหมื่นล้าน รู้ไหม ตอนเด็กเขาเกือบถูกพ่อแม่ขายให้คนอื่น เคยมาอาศัยอยู่ในโรงงิ้วที่เยาวราช ชื่อของเขาเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งการล้มเหลว ก่อนที่สุดท้ายจะกลายมาเป็นนักแสดงระดับโลก อย่าปล่อยให้โชคชะตามาควบคุมเรา เราเองที่ต้องเป็นฝ่ายควบคุมโชคชะตา เฉินหลงเกิดในปีคศ 1954 ที่เกาะฮ่องกง ด้วยความที่เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่ของเขาเคยคิดจะขายเขาให้แก่หมอชาวอังกฤษ ด้วยราคาเพียง 780 บาท เพียงเพราะว่าครอบครัวไม่มีเงินค่ารักษาพยาบาล เมื่ออายุ 7 ขวบ เฉินหลงถูกพ่อแม่ส่งไปโรงเรียนสอนการแสดงของจีน วันหนึ่งมีผู้กำกับมาที่โรงเรียนแห่งนี้ และเลือกเด็กไปแสดงภาพยนตร์ทั้งหมด 4 คน ซึ่งเฉินหลงได้เป็นหนึ่งในนั้น เขาดีใจมากที่ได้ไปทำงานในกองถ่าย ไม่ใช่เพราะเขาชอบการแสดง แต่เพราะเขาไม่ชอบโรงเรียนที่ต้องเจอกับครูสอนที่โหดร้ายกับเขาเสมอ เมื่ออายุ 9 ขวบ เฉินหลงเคยมาอาศัยอยู่ในประเทศไทย แถวเยาวราชถึง 2 ปี นอนในโรงงิ้วเก่าๆ เขาแทบไม่มีเงินกินข้าว ถึงขนาดมีคนไทยซื้อข้าวให้เขากิน และได้ลุงแก่ๆสอนมวยไทยให้ ทำให้เฉินหลงมีความผูกพันกับประเทศไทยมาก แม้จะไม่ชอบการแสดง แต่เฉินหลงเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก เล่นได้ทุกบทที่ผู้กำกับมอบให้ ไม่ว่าจะเป็นสตันแมนหรือแม้แต่เล่นเป็นศพ แม้จะไม่ได้เรียนสูง แต่ด้วยนิสัยใฝ่รู้ อาศัยการเรียนรู้ในงานกองถ่าย แบบครูพักลักจำ ในช่วงที่เฉินหลงยังไม่มีคิวถ่าย นักแสดงหรือสตันแมนมักจะนอนพักผ่อนหรือเล่นไพ่นกกระจอกฆ่าเวลา แต่เฉินหลงกลับเข้าไปทำความสนิทสนมกับทีมงาน ช่างกล้อง ช่างภาพ เพื่ออยากรู้รายละเอียดของอุปกรณ์และการทำงานในกองถ่าย ความสำเร็จของเฉินหลง เริ่มจากภาพยนตร์ไอ้หนุ่มพันมือ และตามมาด้วยไอ้หนุ่มหมัดเมา โดยทั้งสองเรื่องนี้ทำเงินกว่า 700 ล้านบาท และภาพยนตร์ที่ทำให้เขาโด่งดังยิ่งขึ้นไปอีก คือเรื่องวิ่งสู้ฟัดที่มีหลายภาค โดยหนังเรื่องนี้ทำรายได้ถล่มทลายรวมกันกว่า 8,000 ล้านบาท เฉินหลงทุ่มเทกับการแสดงมาก จนเกือบจะแลกมาด้วยชีวิต เขาเคยตกลงมาจากหอนาฬิกาที่มีความสูงกว่าตึก 4 ชั้น จนทำให้กระดูกหลังแทบหัก หรือเคยกระโดดคว้ากิ่งไม้แล้วพลาดตกลงมากระโหลกร้าว จนต้องนอนโรงพยาบาลไปหลายวัน บางคนอาจจะบอกว่าเขาบ้า แต่อีกมุมหนึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่าเขาทุ่มเทกับการแสดงของเขามากแค่ไหน เพื่อให้ผลงานนั้นออกมาดีที่สุดทำให้คนดูประทับใจที่สุดการที่เฉินหลง หรือ Jackie Chan ประสบความสำเร็จขนาดนี้ ไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์หรือโชคชะตา เพราะในอดีตตัวเขาเองก็ผ่านความผิดหวัง จนชื่อของเขาแทบจะเป็นสัญลักษณ์ของการล้มเหลวทีเดียว ปัจจุบันเฉินหลงมีทรัพย์สินกว่า 11,000 ล้านบาท เขาเคยเป็นนักแสดงชายที่มีรายได้สูงสุดเป็นอันดับ 2 ของโลกในปี 2016 อีกด้วย เพราะการแสดงไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ แต่เป็นเรื่องของการเรียนรู้และฝึกฝน